พร้อมนะครับ ครับปังครับรู้สึกไงบ้างครับกับการถูกเรียกมาแทนศศลักษณ์
ก็ตกใจครับ แล้วก็ดีใจด้วยครับ เพราะว่ากำลังใช้วันพักผ่อน อยู่ครับ
ใช้เวลาเตรียมตัวหรือว่าเตรียมใจนานไหมครับ
ไม่นานครับ เพราะว่าเขาโทรมาบอกประมาณตอนบ่ายครับ ก็ตอนนั้นอยู่บุรีรัมย์ครับ อยู่บ้านแฟน ก็เลยขับรถมาตอนเย็นเลย
ครับคิดว่าอ่าเหตุผลอะไรครับถึงเป็นปังที่โค้ชเรียกมา
อาจจะเพราะว่าเคยอยู่กับโค้ชมาก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่โค้ช อ่า ไว้ใจเรา แล้วก็เชื่อใจเรา
ครับอ่าซึ่งพีนั้นก็เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายคิดว่าตัวเองอ่ะจะมาแทนในตำแหน่งนี้ได้ไหมครับ
ส่วนตัวผมก็จะพยายามทำหน้า อ่า หน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับ แล้วก็ช่วยซัปพอร์ตพี่ ๆ ให้ได้เยอะ
ครับเข้ามาได้คุยกับโค้ชบ้างหรือยังครับพี่
ก็ได้ ได้คุยนิดหน่อยตอนประชุมทีมตอนเที่ยงครับ
อ่าโค้ชบอกกับเราว่ายังไงบ้างครับ
ก็ อ่า พยายามแบบมั่นใจ
คาดหวังกับสองเกมนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ ความคาดหวังของผมก็ต้อง ต้องชนะทั้ง สอง เกมครับ
ครับอ่าผู้เล่นในทีมชุดนี้ก็เป็นผู้เล่นที่อายุยังน้อยรวมถึงตัวปังด้วยรู้สึกกับอ่ายังไงกับเรื่องนี้บ้าง
ก็หลาย ๆ คนก็เป็นรุ่นพี่ที่เคยเล่นด้วยกันมาบ้างแล้วตอน ยู ยี่สิบสาม แล้วก็ในสโมสรครับ ก็น่าจะเข้าใจกันดีครับ
โอเคครับฝากเชิญชวนแฟนบอลมาให้กำลังใจหน่อยครับ
ก็ฝากแฟนบอลชาวไทยทุก ๆ คนนะครับ ช่วยให้กำ กำลังใจพวกเรา อ่า ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้า ช่วยมากันเยอะ ๆ นะครับ